างวัลบูบี้
บูบีห้านะครับ
อ่าบูบี้ห้าและรางวัลสุดท้ายคือรางวัลชนะเลิศนี่รางวัลใหญ่สุดเลย
ชนะเลิศนะครับผมอ่า พร้อมแล้วไหมครับ พร้อมไหม ใครคิดว่าจะได้รางวัลบูบี้บ้าง ใครอยากได้ขวัญใจแรลลี่บ้างนะครับ
อ่า
ในนาทีนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปเราจะประกาศรางวัลก่อนดีไหมครับคุณสาครับ
ค่ะ ดีค่ะลุงโป่งคะ
เอารางวัลไหนก่อนครับคุณสาครับ
และรางวัลที่ประกาศเนี่ยนะคะ
ครับผม
ผู้แข่งขันนี้ต้องออกมานะต้องโชว์โฉมหน้าด้วยนะคะ
ต้องหยุด ต้องโชว์ต้องโชว์โฉมหน้าบนเวที
บูบี้ก็ต้องโชว์โฉมหน้า
บูบี้ก็ต้องโชว์ขวัญใจแรลลี่ก็ต้องโชว์
ก็ต้องโชว์ค่ะ
แล้วจะให้รู้ว่าไอ้บูบี้เป็นยังไงไอ้ขวัญใจแรลลี่เป็นอย่างไรนะครับ
อ่าถูกต้องถูกต้องนะตอนนี้คิดว่าทุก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 คันทุกทุก
พร้อมที่จะรับรู้แล้วครับว่า
หมายเลขพร้อมแล้วอ่า
ใครจะได้รางวัลหรือไม่นะครับ
ได้เลย ค่ะค่ะ
หมายเลขหนึ่งอยู่ไหมครับ หมายเลขหนึ่งอยู่ไหมครับ หมายเลข
รถหมายเลขหนึ่งอยู่ไหมคะ
หมายเลขสอง หมายเลขสามหมายเลขสี่ หมายเลขห้าหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลขเก้าหมายเลขสิบ
เหมือนไม่มีใครอยู่
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
สิบสาม
สิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโอ้สิบเก้าเสียงดังยัง
สิบเก้าเสียงดังอ่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบก็เสียงดังยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
เออยี่สิบห้าอยู่อยู่
อ๋ออยู่โอ้โห
อยู่อยู่อยู่
ลุงโป่งมันตอบว่าอะไรอะคะโอ้โหตลอดเลย
เออ เหรอ
ลุงโป่งก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไง
นี่แอบถามคำคำคำตอบอยู่ตลอดเลยเหรอ
ถามลุงโป่งทุกที่เลย
อ๋อ
ลุงโป่งไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยบอกว่า
โอเค
อย่าถามลุงเลยลุงก็ไม่รู้จริงๆน่าจะมีไหมครับไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะ
เออเออ ไม่ ไม่รู้วันนี้จะมีรางวัลอะไรเขาปะเนี่ยเออไม่รู้นะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่หนูก็ไม่ทราบโอเค
เพิ่งจะได้มาจากพิชานี่เองนะครับในสนามของเราเอาเลยไหมโอเค
ใช่แล้วค่ะ อ่ะมาเริ่มเลยดีกว่าลุงโป่งอ่ะ
รางวัลไหนก่อนครับคุณสาครับ
รางวัลแรกที่จะประกาศต่อไปนี้ได้แก่รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม
อันดับสามครับ
อันดับสามนะคะ
อ่ะโชว์ถ้วยหน่อยโชว์ถ้วยหน่อย
โชว์ถ้วยหน่อยผู้เชิญรางวัลของดิฉันสวยมากค่ะวันนี้
โชว์ถ้วยหน่อย สวยไหมครับ นะครับ
อ่าโอเค
พร้อมยังครับที่จะรับรู้ว่ารองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ทีมอะไร
ได้แก่
ได้แก่
หมายเลข
นะครับตอนนี้มีซาวซาวซาวน่ากลัวนะครับ
สาวมีสาวดูอลังการมากค่ะ หมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งรถหมายเลขหนึ่งเชิญค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับเชิญบนเวทีเลยครับหมายเลขหนึ่งเชิญบนเวทีเลยครับรองชนะเลิศอันดับสาม
อันดับสาม
เชิญครับเชิญทั้งทีมเลยครับเชิญทั้งทีมเลยครับ
หมายเลขหนึ่งอยู่ไหนคะ
หมายเลขหนึ่งอยู่ไหมครับ
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งอยู่ไหมครับหมายเลขหนึ่ง
พี่เคียงพี่เคียงเชิญค่ะพี่เคียง
หมายเลขหนึ่งมาแล้วนะครับเชิญทั้งทีมเลยครับเชิญทั้งทีมเลยทั้งคันเลยครับ
พี่เคียงเชิญค่ะ
มาแล้วนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ อ่าเชิญเวทีครับ อ่าโอเค
เคียงเชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญตรงนี้ก่อนนะครับหมายเลขหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่ง
ค่ะ อ่า
นี่เป็นไงพร้อมพร้อมมากพร้อมมาก
สำหรับผู้ที่จะให้เกียรติมามอบรางวัลนะคะสาขออนุญาตเรียนเชิญพี่วิทย์อีกครั้งหนึ่งค่ะพี่วิทย์ค่ะรบกวนพี่วิทย์หน่อยค่ะ
นะครับ รบกวนพี่วิทย์ครับผม ครับผม นะครับ
ลุงไม่มาเหรอ
หมายเล
หมายเลขเจ็ดค่ะเจ็ด
อะไรดีครับ เจ็ดครับเจ็ดหมายเลขเจ็ดเล
หมายเลขเจ็ดเอ อ
ย
หมายเลขเจ็ดเชิญเลยค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
หมายเลขเจ็ดครับเชิญด้านบนเวทีเลยครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าวันนี้นะครับ
สาวสวยของเราทั้งสองท่านน่ะ
ทั้งสองท่านเลยนะครับปีนี้นะครับเรารับครั้งที่หนึ่งของเรานี่ชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับสองหนึ่งแล้วสาวสวยทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเต้นโชว์บนเวที
เต้นโชว์
ดีไหมครับ โอเคครับสื่อมวลชนเชิญครับ เจ้าเจ้าเจ้า
โอเคนะ
ขวัญใจแรลลี่ของเราแกแก
แล้ว บนจอเลยค่ะขวัญใจแรลลี
อยู่บนจอเลยครับอยู่บนจอเลยครับบ่นจอเลยครับว่า ขวัญใจแรลลี่คนนี้คนไหนครับ
คนนี้
คนนี้อยู่ที่ไหนครับ
คนนี้ไม่รู้อยู่บนเวทีหรือเปล่า
อยู่ไหนครับ อยู่บนเวทีหรือครับ
อยู่บนเวทีหรือเปล่า
อยู่ใช่ท่านหรือเปล่าครับช่วยมาดูนะครับ
คนนี้มาดูหน่อยสองคนนี้มาดูหน่อยไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นใครไปดูหน่อยไปดูหน่อย
คนไหนคนไหน คนไหนครับคนนี้คนนี้คือใครครับ คนนี้คือใครครับ
ไม่รู้
คนนี้คือใครครับ
คนนี้คือใคร โอ้
โอ้โห
ได้สองตำแหน่งเลยนะ
นะครับไม่แบ่งใครเลยใช่ไหมครับโอ้โห
โอ้ขวัญใจแรลลี่เรา
นี่นะครับ ขวัญใจแรลลี่ของเรา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวออขออนุญาตเรียนเชิญ
สม สมสมฐานะไหม
ผมฐานะมากสวยมาก
สมฐานะไหม เห็นด้วยไหมครับ
เห็นแอบมองตั้งแต่ขึ้นรถแล้วเห็นด้วยเห็นด้วยสวยไหมโอเค
เห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยไหมครับเห็นด้วยเนาะ มีใครประท้วงไหมครับ
งั้นขออนุญาตเรียนเชิญผู้แจกรางวัล
ถ้าใครประท้วงไม่ประท้วงแค่ยี่สิบ
ผู้แจกรางวัล งั้นขออนุญาตเรียนเชิญผู้แจกรางวัลนะคะเอ่อขออนุญาตเรียนเชิญพี่โจค่ะคุณประจวบศิริรัตน์บุญขจรกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลขึ้นมอบรางวัลนะคะ
โอเคครับผม ครับ กับพี่โจของเราครับพี่โจเชิญครับเวทีเลยครับผม โอ้โห สองรางวัลรางวัลละอันดับหนึ่งด้วยนะครับ เราได้สัมภาษณ์กันรุนแรงมากนะครับวันนี้ อ่ะมอบเลยครับสื่อมวลชนเชิญครับ นี้นะครับโดยปกติเราจะเป็นรองบวย
รองบวย
แต่เอเชียไม่
ไม่จัด
ไม่จัด
เราให้เป็นรางวัลบูบี้
เราจัดที่ ที่มัน บูบี้จริงๆ
เอ อ
บูบี้จริงๆแล้วเดี๋ยว
บูบี้จริงๆบูบี้เพราะอะไร
เราจะบอกว่าไอ้ที่บูบี้ มีอะไรบ้างอยู่บนจอนะครับ
อะไรที่บูบี้บ้าง
พร้อมโชว์พร้อมโชว์ยังครับ
นะ เอาโชว์ไหมคะ
พร้อมไหมครับ
รางวัลบูบี้ได้แก่ ก้มหน้ากันใหญ่เลยอ่ะ
ก้มหน้าหน่อยครับ
ก้มหน้ากันหมดเลย
ดูจอนะครับดูจอ ใครใครเนี่ยใคร
ใครอ่ะ
เย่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 เบอร์อะไรเอ้ยคนนี้เองครับคนไหนครับ
รางวัลบูบี้รางวัล คนนี้ล่ะ
คนไหนเจ้าของเจ้าของครับเจ้าของ เจ้าของเจ้าของแฟ้มนี้คือใครครับ ไหนครับ
น้องเดียน้องเดียไม่ต้องหลบเลยพี่เห็น
น้องเดียครับน้องเดีย
น้องเดียมานี่
อ๋อที่เดียเดียดารานี่เหรอ
เดียดาราเดียนี่แหละ
เดียดารานี่เหรอดาราเดียนี่เหรอมาเลยครับดาราเดีย
น้องเดียมานี่เลย
ผู้จัดการเอามาส่งหน่อยผู้จัดการเอามาส่งหน่อย
เอาให้รางวัลบูบี้เลย
ผู้วิ่งจริงๆครับ เย้เย้เย้เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยเวลเวลเวลอันนี้ผู้จัดการส่วนตัวใช่ไหมครับ
การส่วนตัว
เดี๋ยวอ๋อเดียดารานี่เองใช่ไหม
ดาราเดียอ่า
ดาราเดีย มันดาราตรงไหนวะ
เออ
ดาราเดียไงวะก็ดาราเดีย
ก็นี่แหละค่ะความความผู้พี่ของเขา
อ๋อความที่เป็น
ความ
น้องแดงของมัน
อ่าความ
โอเค
ที่เขามี slow life อะไรนี่นะหนูแวะเซเว่น
จ้า
หนูแวะร้านกาแฟ
แฟนแล้วก็เซลดูเซลฟี่
หนูแล้วหนูก็เซลฟี่แล้วหนูก็แพร่ภาพสดหนูบอกพี่แบบนี้
โอ้ ไลฟ์สดอีกต่างหาก
ไลฟ์สดเลย
เอ อแล้วมาถึงมาถึงที่โรงแรม
มาถึงที่โรงแรมบอกว่าอะไรคะ
มาบอกผมบอกว่าไงครับลุงโป่งน้ำปานะอยู่ไหน น้ำปานะอยู่ไหน บอกไม่ชี้คะนี่มันเวลาไหนแล้วคะ โอ้โห อ่ะโอเค
อ่ะงั้นงั้นให้พี่พี่โจมอบรางวัลให้ให้บูบีหน่อยโอ้รางวัล
อ่ะ พี่โจครับ เมื่อกี้ความบูบี้นะครับพี่ชาญครับจะมีอะไรเสนอเพิ่มเพิ่มไหมครับว่า เบอร์ก็เละ
ไปบางแคกลับมาอยู่ไหนคะ อยู่ตำลุค่ะ ไปทำไมบางแค หนูคิดว่าไปบางแคอ้อมขึ้นตรง
ตรงนี้เลย
อะไรนะทางด่วนการจะไอ้ทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานคร พอเสร็จไม่อย่างนั้นอีกนะฮะ ให้ออกก่อน บอกเอ้าหนูออกก่อนเลยคันแรก พอเสร็จสบายมากหนูไปถึงรีสอร์ทก่อนที่ไหนได้ มาถึงที่หลังเหมือนเดิม นี่แหละครับแกก็สนุกสนานไปแล้วรถเมื่อกี้ดูไหมฮะฝากไอ้ เบอร์ก็หลุดแล้วก็กันชนท้ายโดนชนมาฮะ นะครับ แล้วข้างๆไปขูดขีดอะไรมาก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็เลยบอกว่าคณะกรรมการบอกเอ้าลงคะแนนให้เป็นขวัญใจเป็น รถปูวี่นะครับ ขอบคุณครับ
ก็พอลงปล่อยออกจากจุดนะคะก็
ค่ะ
ลงทางด่วนผิดแล้วอะค่ะ
อ๋อลงทาง
ออกเส้นผิดนะคะไปเพชรเกษมไปบางบอนแล้วค่ะ
นี่ต้องเป็นรถเบอร์สิบ ใช่ไหมเบอร์สิบในในในห้องไลน์ทุกๆคนเห็นไหมเบอร์สิบ
ไอ้เบอร์สิบนี่แหละที่เขาเป็นห่วงกันทุกคนเลย
ใช่
เบอร์สิบคะหลงแล้วใช่ไหมพี่แมวใช่ไหมครับพี่แมวใช่พี่แมวเป็นคนบอกเบอร์สิบเขาจะไปไหนของเขา
ก็เขาออกมาหนึ่งกิโลอ่ะคนนี้โพสต์ในไทม์ไลน์เอ้ยในไลน์บอกว่าหนูหลงค่ะ
เออแล้วนางแล้วนางก็ไม่แคร์สื่อ
หนูก็งง เราไม่แคร์
ไม่แคร์สื่อนางไม่แคร์นางก็ไปคนแคร์นางตลอดนะครับแล้วก็ เบอร์ก็แปะมาถึงนี่ก็เหลือแค่ข้างเดียว
อ่า ใช่
หลุดลุ่ยนะครับไอ้กันชนหลังนี่โดนอะไรมาจ๊ะ
เลยเลย
ความความโก๊ะของเพื่อน
ความความโก้ของเขาไม่เป็นความน่ารักของน้องเขา
ความโก๊ะของ ความนาของนางแล้วไอ้คำว่าดาราเนี่ยมาจากไหน
อ่า อ่าให้บอก
คำว่าดาราเดียเนี่ยพูดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ หนูแสดงหนังหนูเล่นละคร หนูยังไงหรือหนูอยากเป็น
เพื่อนให้ฉายา
เพื่อนให้ฉายาว่า ดาราเดีย
ก็น้องเขาสวยอ่ะ
อ๋อคือไม่ได้แสดงหนังอะไรเขาหรอก
ก็
มีเอามีด้วยมีเอาผล
โฆษณา
ผลงานอะไรครับผลงานอะไร
มีหลายตัว
เอาบอกได้เลยครับเผื่อเขาติดตามชม
ล่าสุดนม เอช ยี่สิบหกนะคะ
อะไรนะจ๊ะ
นม เอช ยี่สิบหก
นอม เอส ยี่สิบหก
เล่นเป็นแม่
เอส ยี่สิบหกเล่นเป็นแม่ โถ่เรานึกว่าเป็นแม่เป็น
เป็นไม่เป็นแม่สายอวดด้วย
แม่สายอวดที่ เอส ยี่สิบหกมันโชว์นมไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่หรอ อ๋อนมนมนมบำรุงกระดูก
นมเด็ก
อ๋อ อ๋อนมเด็ก
เออนมเด็กให้เด็กกินอ่ะ
อ๋อนม ใครเคยใครเคยเห็นโฆษณาชิ้นนี้ไหมครับ ใครเคยเห็นไหมคะ
เคยเคย
ไม่เคยใช่ไหม ใครดูอ่ะหนูดูหนูเข้าข้างกันใช่ไหมเขาให้ไว้เท่าไหร่ยี่สิบ
นะค่าตัวหลายหมื่นนะ
ค่าตัวกี่หมื่นครับค่าตัวกี่หมื่นครับดาราเดียคะ
ได้วันละสาม
ด้านวันละสามหมื่นก็จ้างกี่วันครับครึ่งวัน
ตัวนี้วันตัวนี้วันหนึ่ง
ตัวนี้วันหนึ่งถ่ายวันหนึ่งทั้งวัน
หนูได้สองรอบเลย
ได้สองรอบ
เจ้าของก็ชอบ
เขาชอบหนู
สองรอบ
เขา เจ้าของชอบหนูหรือเจ้าของชอบว่าหนูแสดงดี อ๋อแสดงดีเป็นแม่ดีเออเออ
เป็นแม่สายอวดแบบ
แม่สายอวดแบบฮามีมีมีเว็บเฟซบุ๊กอะไรที่ที่แชร์แชร์
โอเค
ในไลน์หนูแชร์อยู่
แชร์หรือยัง
แชร์แล้วค่ะ
ตอนไหน ใครใครเห็นยังครับ เดี๋ยวแชร์ใหม่นะพรุ่งนี้เช้า
ก็นี่ไงมันมัวแต่แชร์ไลน์
อย่าอย่าเพิ่งแชร์คืนนี้นะเดี๋ยวเขานอนไม่หลับ พรุ่งนี้แชร์ตอนเช้านะครับคืนนี้ไม่แชร์นะโอเคตลกมากใช่ไหม
โอเค โอเค โอเคโอเคงั้นขอบคุณมากขอบคุณ
ดาราเดียนี่เองโอเคครับขอบคุณครับขอเสียงตบมือกับ
ขอบคุณเดียมาก
รางวัลขวัญใจแรลลี่ของเรานะครับเอาละครับทีนี้
รางวัลบูบี้
บูบูบูบี้บูบี้ทีนี้ก็รางวัลสุดท้ายที่มาแล้ว
อ่า เหลือรางวัลสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยอ่า
ขอเชิญทุกท่านเข้าแถวตรงนี้เลยครับทุกท่านมาอยู่ตรงนี้เลยครับ
พี่พี่ ขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
พี่วิทย์เชิญด้านหน้าเลยครับพี่วิทย์กับพี่โจด้านหน้าเลยครับทุกท่านเข้าแถวตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะต้อนรับรางวัล
รางวัลชนะ
แห่งเกียรติยศของเรานะครับว่ารางวัลชนะเลิศจะเป็นหมายเลขใด
ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูป
ผมก็ยังไม่รู้นะครับตอนนี้ผมยังไม่รู้ นะครับอ่ะแถวแถวเดียวครับพี่โจกับพี่วิทย์อยู่ตรงกลางเลยครับ
อ่ะพี่วิทย์อยู่ตรงกลางเลยโอเค
โอเคนะครับ พอนะครับอ่ะคุณสาเชิญเลยครับ
รางวัลชนะเลิศได้แก่
คุณจอเลยครับด้านในครับเบอร์อะไรครับ
หมายเลข
เบอร์สิบเก้า เบอร์สิบเก้า เบอร์สิบเก้าครับเบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้าอยู่ไหนครับเบอร์สิบเก้าอยู่ไหนครับเบอร์สิบเก้าอยู่ไหนครับเบอร์หนึ่งเก้าครับหนึ่งเก้าอยู่ไหนเชิญบนเวทีครับ เชิญบนเวทีครับเบอร์นี้ครับเบอร์หนึ่งเก้าครับ เชิญเชิญ เชิญเลยครับ ผู้ นำทางนะครับด้านบนเลยครับแล้วก็ทีมทั้งหมดนะครับเชิญเชิญ อ่าแล้วเราให้เด็กๆขึ้นมารับอย่างเดียวเลยครับ
เดี๋ยวค่ะใครขับให้หนูลูก ใครขับให้คะ
ใครขับให้คุณหรอคะ คุณน้า
ต้องเชิญคุณน้าด้วย
คุณน้าเชิญคุณน้าด้วยคุณน้าชื่ออะไรคะ
น้าแอน
เชิญน้าแอนหน่อย
น้าแอนคะ ขึ้นมาบนเวทีหน่อยค่ะ
แล้วคนนำทางล่ะครับ
แม่หนูเอง
แม่หนูเองค่ะเชิญแม่เลยค่ะ
แม่คะ เชิญขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
โอเคครับผมเชิญน้าแอนกับคุณแม่หนู ไม่นึกไม่ฝันนะครับว่า ไม่อยากได้ อ๋อไม่ใช่ไม่อยากได้ไม่นึกไม่ฝัน
ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้
ว่า อะไรก็ไม่รู้
ใช่ไหม
ไม่รู้ทั้งอย่างทุกอย่างเลย
โอเค
นะครับไม่รู้ทั้งอย่างเลยก็ยังได้
ได้ได้โอเคงั้นเดี๋ยวจ๋าขออนุญาตเรียนเรียนเชิญผู้มอบรางวัลนะคะเออขออนุญาตเรียนเชิญ
นะครับ โอเคครับผม ครับผม ว่าไงครับ
ต่อ
แรลลี่ ครั้งที่หนึ่ง
แลนดี้บูบีเล็กครั้งที่หนึ่งถูกต้องครับผมโอ
เก่งมากเก่งมากเก่งม้าก
สุดยอดครับสุดยอดมากนะครับ หา อาร์ ซี เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับได้ครบทุกตัวแม้กระทั่งผมเห็นว่าไปหาในสะพานลักษม เดินข้ามไปก็โยกไปโยกมาหนูก็ยังสู้ใช่ไหมครับ
สู้สู้
หนูเขาก้มลงไปจะเห็นเท้าทุกคนเลย
เพื่อนหนูก้มลงไปเห็นเท้าทุกคนเลยแล้วก็เจอตัวหนังสือด้วยใช่ไหมครับโอเคครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวเอ่อเราให้ให้ผู้ได้รางวัลทุกท่านวันนี้ถ่ายรูปรวมกันเป็นที่ระลึกดีกว่าเชิญค่ะ
ทั้งหมดมา ครับโอเคครับผม อ่ะครับเชิญด้านหน้าเลยครับ
ด้านหน้าค่ะ
โย โย
เต้นค่ะเต้นทุกคนเต้นหมดค่ะ
โย โย เอาครับทุกคนนะครับ
ทุกคนต้องเต้น
แม้กระทั่งพี่วิทย์พี่โจก็ต้องเต้นใช่ไหมครับคุณสา
พี่เตยก็ต้องเต้นพี่วิทย์ก็ต้องเต้น
พี่วิทย์พี่โจก็ต้องเต้นนะครับพี่ปิงด้วยใช่ไหมครับเอาละครับวันนี้จะเจอ
พี่ปิงก็ต้องเต้น ลงไม่ได้อะลง
พี่ปิงพี่วิทย์แล้วก็
พี่โจ
เอาสาวของผมได้ไงครับ
พี่แมวเชิญ
โย่แล้วเอ้าขอเสียงหน่อย โย่ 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 โย่
上
โย่
เออ
โย่อ่าผู้พี่ไปไปผู้พี่จัดไป เออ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 เย้ โย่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 
หน้าดงผมยาวตั้งตาอ๋อสาวบางโพนี่ก็จริงๆ ยิ้มมีเสน่ห์เกี้ยงกันมาข้ามทำกันได้สวยไปทุกสิ่ง นุ่งสง่าหน้าตาก็ดีทิ้งกันมาเปลี่ยนไปที่สาวบางโพ ทั้งสะโพกอกเอ้ย
ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพ
นี่ก็หน้าดงผมยาวตั้งตาอ๋อ
โอ้
สาวบางโพนั่นก็จริง
ย เดี๋ยวเขาเล่นเสียงของเขา
ๆยิ้มมีเสน่ห์แก้มกันมาข้ามทำกันจะได้สวยไปทุกสิ่ง
เจ้า เจ้า
นุ่งสง่าหน้าตาก็ดีทิ้งกันมาเปลี่ยนไปที่สาวบางโพ ทั้งสะโพกอกเจอ ไม่น่าเลยมันหลงรักสาวบางโพ ขอเสียงหน่อย ชา
พี่บอกเอ้ยเป็นไงเป็นไง สาวบางโพสาครับสาวบางโพสาว่าไง
ชา
เออเชิญ เอาสาวบางโพเดียวว่าไงเชิญด้านหน้าเลย
Here we go หน้ากลมผมยาว
เอาเอาเดียวมาด้วยเอา
ต้องตาโอ้สาวบางโพนั่นก็จริง
เออ เออเออเออ
ๆยิ้มมีเสน่ห์เก๋กันมองขามทำกันได้สวยไปทุกสิ่ง
เจ้าเจ้า
ไม่สง่าหน้าตาไม่ดีอย่างนี้เราเปรียบมันเทียบสาวบางโพ กับสะโพกโอกเธอ ไม่น่าเลยหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนั้นก็จริงๆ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 
สาวบางโพ
ต่อไหมต่อไหมต่อไหม
ต่อไว้ครับ
ต่อไหม
พอแล้วพอแล้วครับเดี๋ยวไม่ต้องเป็นลม โอเคขอบคุณครับขอบคุณพี่ปิงขอบคุณพี่จอครับและขอบคุณพี่วิทย์ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณต้อมนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับที่รับรางวัลกันชื่นมื่นนะครับวันนี้ครับ
ครับ ขอขอยาดมให้น้องเดียหน่อยครับ
โอเค
น้องเดียครับเอาเอาดมไหมคะ
ก็ จบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จบไปได้อย่างสวยงามนะครับสำหรับรางวัลทุกรางวัลนะครับถือว่า รางวัลที่เป็นคะแนนจะขึ้นอยู่บนเวทีใช่ไหมครับให้อยู่บนจอนะครับ
นี่ลุงลุงโป่งคะ
ครับผม
ด้านล่างเนี่ยได้ยินมาว่าเขาอยากให้เราอ่ะเฉลยคำถามเฉลยคำตอบยี่สิบคำถามนั้น
จริงไหม
ใช่
ได้เลยครับ
ทุกคนอยาก
อ่ะที่จะขึ้นเวทีหนึ่งนาที
ถูก
ลืมสิ้นดินไปในกลางมอ มันก็ร้องมันเลงมันก็ร้องมันเลงล้อ
มันเลงมันเพลงคาราบาวเมื่อเราจะร้องมันเลงเมื่อเราจะร้องมันเลงร้อง
บรรเลงบทเพลงคาราบาว
ขอเสียงหน่อย ชะ ชะชะ รักกันต่อนะครับ ใครใครยังไม่เมายกมือขึ้น ใครยกมือขอให้รวยขอให้รวย ใครยกมือขอให้ถูกหวยถูกหวย ชะ ขอเบียร์นะครับเบียร์อยู่ตรงนั้นครับเบียร์นะครับเบียร์เปิดมาเลยครับ ขอเบียร์ดีกว่านะครับเบียร์เปิดมาเปิดมาเลยครับ สนุกกันต่อนะครับ ชะ เห็นไหม มาดวงตาของฉันนั้นมืด
ดวงตาของฉันไม่มืดมิด
แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง
ชีวิตฉันยังไม่มืด
และความรักยังเคย
แต่ความรักยังเคยมีมั่นคงจะล้างใจไม่หวนกลับคืนมา
จะล้างกลายไม่หวนกลับคืนมา เอายามไป
ไปบนทางหิวโซ
ทางนี้
ไม่รู้คืนรู้วันเวลาเพราะเศษเงินเศษทานผู้ผ่านมาให้เมตตาฉันมา
ให้เมตตาฉัน ยังไง
เป็นทางข่าว
เออ เอาหมดขวดหมดขวดแล้วขอเสียงประมือหน่อยแล้ว สู้สู้ อยู่ใน
ในโลกความมืดอันลึกลับ
ความสดับรับได้แต่สำเนียงรักทุกคนจ้า
ระดับรับได้แต่สำเนียง จะมองหามองเห็นก็เป็นเพียง
น้องเตีย หมดขวดจ้า
ในความฝันยามฉันล้มตัวนอน
รักนะจบจบ
ตื่นมามาพบกับความหมายยังหายใจเนื้อตัวยังเปล่าร้อน
ก็ หมดขวดนะครับวันสู้สิ
ยังมีหวังเห็นดวงตะวันลอย
จะมัวนอนแมงเฉย
จะมัวนอนนิ่งเฉ ย
อยู่ทำไม เอ้า เชิงบอลเป็น วันที่พบพระเนจร เที่ยวเล่ร่อน ร้องเพลงแลกเศษเงินที่เหลือเก็บเหลือกินส่วนเกินเป็นน้ำเงินสะสม
ร้องเพลงแรก ที่เหลือกินเหลือ จะนำเงิน
รักษาดวงตาเอาหมดขวดแล้ววันทูที่ อาจองจองจอง ครับมา
เดินมาเป็น วันที่พบวันนี้จอน เที่ยวเล่ร่อนร้องเพลงแรกเศษเงิน ที่เหลือกินเหลือเก็บในส่วนเกินจะนำเงิน
ติดตามเงินสะสม รักษาดวงตา ในชีวิตไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยครั้งแรกในชีวิตเลยน้องเดียขอเสียงหน่อย ทุกทุกคนขอเสียงหน่อย
ฉันเป็นตัวแทนความมืดมิด ก็ชดใช้ชีวิตที่เกิดมาเพื่อทดแทนทุกท่านที่เมตตาช่วยนำพาเสียงเพลงสู่ผู้ฟัง เป็นบทเพลงโลกมืดแห่งความหมายแต่กูก็ร้องไกลไม่หยุดยั้ง ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันก็ยังมีคนที่เข้าใจ
ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง
ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง
น้องก็ยังมีคนที่เข้าใจ
ฉันก็ยังมีคน ใครจะว่าร้องเพลงให้สาฟัง
สาวก็ยังมีคน
สาก็ฟัง
ที่เข้าใจ
ที่เข้าใจ